อ่าสวัสดีครับ Grab บอกว่าเนื่องจากในขณะนี้มีออเดอร์เป็นจำนวนมาก นะครับค่าบริการจัดส่งอาจมีการปรับขึ้นเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พี่พี่คนขับเฮ้ยจริงหรือเปล่าไรเดอร์น้อยเพราะว่าคุณลดค่ารอบหรือเปล่าไม่ได้เกี่ยวกับว่างานเยอะหรือเปล่างานอาจจะ ปริมาณไม่ได้ต่างจากเดิมสักเท่าไหร่หรอกในช่วงที่เป็นเทศกาลหยุดยาวๆแต่ไรเดอร์คุณไม่มี ไรเดอร์คุณหมดกำลังใจหลายๆคนอาจจะไปวิ่งวินแล้วก็ได้ช่วงสงกรานต์วิ่งวินก็สบายกว่าเยอะเนาะรับนอกแอปก็ได้บางทีบางครั้งอะไรอย่างเงี้ย นะครับขออภัยในความไม่สะดวกนะครับอาจมีการปรับค่ารอบขึ้น อ่ะ คุณคุณไปบอกว่าคุณไปบอกว่าไปบอกอะไรนะไปบอกคนขับว่าได้ incentive โบนัสนู่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้วคุณก็เอาเงินจาก อ่าลูกค้าแหละไปจ่ายแทนว่ามันก็ดูดีไปอีกแบบหรือเปล่า อย่าลืมนะครับ คุณ อ่าบริษัท Delivery อ่ะอยู่ได้เพราะว่ามีไรเดอร์นะ ไม่ใช่ว่ามีลูกค้าอย่างเดียวนะมีลูกค้าอย่างเดียวแต่ถ้าไม่มีไรเดอร์ส่งอาหารนะพวกคุณก็ไม่ได้เปอร์เซ็นต์จากร้านค้าไม่ได้ค่าธรรมเนียมแอปใช้ทำ อ่าค่าใช้แอปเนี่ยจากลูกค้าและก็ไม่ได้ค่าธรรมเนียมจากไรเดอร์เลยนะ คิดดูดีๆคุณไปร้านค้าก็เหนื่อยอยู่แล้วคุณเก็บ จี พี เขาสามสิบ ไม่ง่ายนะบางทีเนี่ยค่าโปรโมชั่นที่ร้านค้าต้องเข้าแต่สุดท้ายร้านค้าก็เสียเองโดยที่แอปพลิเคชันก็อาจจะไม่ได้จ่ายมีเงื่อนไขนู่นนี่นั่น นะครับ ก็เป็นเหมือนกันร้านค้าเฮียก็อยู่ในฝั่งร้านค้าเหมือนกันไม่ใช่อยู่เฮียก็อยู่ฝั่งไรเดอร์เหมือนกันช่องเฮียอยู่ทุกๆฝ่าย นะครับทำแม่งทุกอย่างทำให้ดูเข้าไปอยู่ในส่วนของเขา นะครับ อันเนี้ย ไม่ได้ไม่ได้ว่างานมันเยอะขึ้นเลยครับ คุณน่ะไปกดราคาเขาก่อน ยี่สิบแปดบาทแล้วใครจะวิ่งให้คุณน่ะถูกปะมีมีคนวิ่งให้อยู่แล้ว นะครับคนที่ไม่วิ่งก็เยอะนะครับคิดดูดีๆนะครับหลังสงกรานต์เนี่ย อันเนี้ยยี่สิบแปดบาทเนี้ย ไรเดอร์ไม่จำเป็นต้องออกมาประท้วงไงนะ ไรเดอร์แค่ปิดแอปพลิเคชันของตัวเองเขาบอกว่ากูไม่คุ้มอ่ะก็ปิดถูกปะแต่ก่อนหน้านี้ที่ไปประท้วงกันก็คือสี่สิบบาทยังยังคุ้มกันอยู่ยังให้ incentive กันดีอยู่ นะครับส่วนหนึ่งก็ไปประท้วงกัน ปิดแอปข้อส่วนหนึ่งแต่ตอนนี้การปิดแอป ไม่ได้มีแกนนำมาบอกว่าให้ปิดแอปพลิเคชันแต่มันเป็นจากใจไรเดอร์เองว่า มันไม่คุ้มอ่ะ กูจะเสี่ยงไปเพื่ออะไร ถูกป่ะเหมือน เหมือนไรเดอร์นะครับลองคิดดูดีๆครับเมื่อเราไปทำงานประจำ เราบอกว่าทำงานบริษัทเนี้ย มันไม่คุ้มอ่ะ แล้วกูจะอยู่ไปทำไมอ่ะ อยู่ไปให้ ทำแล้วมันเสียแรงเรา เช่นสมมติทำไปแล้ว อ่า ไม่ได้ผลงานที่เราทำอ่ะ หลายๆคนที่เป็นสมมติว่าถ้าไรเดอร์เราไปเป็นทำงานประจำ ถามว่าคุณจะลาออกไหม ถ้าคุณมีที่ใหม่ คุณก็ลาออกถูกปะ แล้วแถมคุณจะไปอัพเงินเดือนได้ด้วย แต่แอป Delivery เนี่ย ลาออกจากแอปนี้ไปอีกแอปหนึ่ง ค่ารอบก็ไม่ได้สูงขึ้นมากมายนะ แล้วมีสิทธิ์จะลดลงเรื่อยๆ เรื่อยๆด้วย แล้วไปอยู่ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แล้วดูดิสุทธิแล้วตอนนี้มีแอปที่ราคาต่ำที่สุดที่ ยี่สิบแปด บาท ยี่สิบแปด บาท โฆษณาบอกว่ามีค่ารอให้ ถ้าร้านทำนาน มันเป็นการประเมินของแอปพลิเคชันอ่ะสมมุติว่าถ้าแอปพลิเคชันประเมินว่าร้านเนี้ยทำไป เก้าจุดสามสิบ วินาที ไม่ต้องเสียค่ารอ แล้วไรเดอร์จะได้เงินไหมอ่ะ ก็ไม่ได้ปะ แต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ต้องนั่งรอไปนานกว่านั้น หรือแอปพลิเคชันอาจจะ ส่งงานให้กับ ร้านค้าก่อน หรือเป็นระบบใหม่ที่ร้านค้าทำเสร็จแล้วค่อยกดเรียกไรเดอร์ ร้านค้าก็จะไม่ได้เสียค่ารอ นะครับ ทางแอปพลิเคชันก็ไม่ต้องจ่ายค่ารอ อันนี้มันไม่แฟร์เลยนะ ร้านค้าทำนานก็คือนาน คุณก็ต้องเสีย คุณก็บริหาร เวลาให้ดี เฮียเปิดร้านกาแฟเหมือนกัน ออเดอร์เยอะก็บางครั้งก็มีแต่ก็ไม่ได้เป็นประจำ เฮียเข้าใจนะครับ เข้าใจไรเดอร์ทุกคนเลย เพราะเฮียก็เป็นไรเดอร์มาก่อน นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูหลังสงกรานต์จะเป็นยังไงนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง Amin TV ให้เฮียตี๋ด้วย เฮียอยู่ทุก ฝ่ายนะครับ ร้านค้าเฮียก็เปิดที่เป็นร้านกาแฟนะครับ อยู่ที่พหลโยธิน หกสิบเก้าทับแปด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไรเดอร์หลายๆแอป Grab อาจจะไม่ได้เป็นตัว Grab Bike แต่เฮียเป็น Grab Car มาก่อน เฮียเข้าใจ นะครับ เดี๋ยวเฮียให้ดู เฮียเป็น Grab Car มาก่อนนะครับ Grab Hero ด้วยซ้ำในอดีตก็เป็นมานะครับ ไม่ใช่ไม่เป็น นะครับ Uber ก็เคยสมัครมานะครับ โอเคนะครับ ก็มีช่องทางให้ให้ติดตามก็คือ Facebook นะครับ Food Delivery Story นะครับ แล้วก็ตัวของอ่า TikTok ก็มีเฮียตี๋ by Amin ที วี นะครับ อย่าลืมกดติดตามกันให้ด้วย แล้วก็ให้กำลังใจ มีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้วยหลักการและเหตุผลนะครับ พูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เมื่อเราแลกเปลี่ยนเพื่อนๆเอาความคิดเขามาแลกเปลี่ยนก็สลับกันนะครับ เราจะอยู่รอดไปด้วยกัน โอเคนะครับ สวัสดีครับ